สวัสดีค่ะ วันนี้เตยเจอพู่ติดกระเป๋าเล็กๆเรียบๆเก๋ๆนะคะทำง่ายดีก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หรือใครจะทำเป็นเอากระดิ่งติดเล็กๆตรงนี้ก็ได้นะคะ น่ารักดีนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะนั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ นี่ด้วยเข็มสีทองเบอร์4นะคะ แล้วก็เชือกร่มเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้นี่ เริ่มต้นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ไป7ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เสร็จแล้วปุ๊บ นี่เลย คล้อง แล้วก็ขึ้นโซ่มา1นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ นี่ เอกไว้1อย่างนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นโซ่3นะคะ 1 2 3แล้วก็ ทำพอคอนะคะ ที่ม้วนอย่างนี้1แล้วก็อย่างนี้ พักไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ทำแบบนี้6อันนะคะ 2 3 4 5 6แบบนี้นะคะ นี่สังเกตดูก็จะออกมาเป็นข้างแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ โซ่3นะคะ 1 2 3อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำไป6เหมือนเดิมค่ะ 1 2อ๋ออันนี้คือหลักที่1นะคะ เพราะว่าที่นับ2เพราะว่าเราดึงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ต่ออย่างนี้ ทำไป6อันเหมือนกันนะคะ นี่6อันแล้วนะคะ ก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ใส่ลงไปใน หลักโซ่ที่เราขึ้นต้นมานะคะ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บดึงขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ถักเป็น x ไป3นะคะ อย่างนี้1 2 3นี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ อย่างนี้เลย ทำพอคอช่องละ2นะคะ อย่างนี้ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือ1ข้างของใบโพแล้วนะคะ ทีนี้ตรงนี้เราก็ทำเพิ่มไปอีก3แบบนี้นะคะ 1 2อุ้ย ทำไมนะคะ ขอโทษที อุ้ย นี่ และเราก็ทำโซ่ไป1 2 อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็นับไปอีก 1 2 3 สรุปแล้วตรงนี้เป็นโซ่5นะคะ เราเอามาใส่ย้อนกลับแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็น ปมของตรงจกแบบนี้นะคะ เผื่อเราเอาไว้ใส่กระดิ่งก็ได้นะคะ แล้วก็โซ่2เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมถักพอคอ ในช่องนี้ ไป3อันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม พอคอใน ที่เป็นช่องละ2อันนะคะ แบบนี้ นี่ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำ x ในช่องนี้ นี่ ก็ทำไป3เหมือนกันนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาทำเก็บในช่องที่เราขึ้นต้น x ไว้แบบนี้นะคะ นี่ ก็จะออกเป็นแบบนี้แล้ว ทีนี้ตรงนี้เราจะใส่กระดิ่งแล้วห้อยอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้พอตรงข้างบนนะคะ ก็แล้วแต่เหมือนกันนะคะว่าใครต้องการที่จะทำเป็นสายกระเป๋าในความยาวเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่นะคะ เดี๋ยวพอคล้องเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วเตยก็เอามาใส่ในโซ่นี้เนาะ ในหลักนี้ก็จะเก็บออกมาเป็นแบบนี้ นั้นเดี๋ยวเตยเก็บปลายเชือกแป๊บหนึ่งนะคะ